นี่ครับ ธูปเก่าที่เพิ่นมาจุดขอไว้งวดที่แล้วครับ เก้าศูนย์เจ็ดครับ เก้าศูนย์เจ็ด มาอาบ่าวหน่องคือบ่มาเห็นตอนเพิ่นมาจุดในเนาะ งวดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับว่าบ่าวหน่องสิจุดได้ตัวใด กระท่อมหลวงปู่สวง บ้านจะบกครับผมเดี๋ยวไปไหว้ปู่นำกันแล้วก็รับชมกันครับ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่กระท่อมสูงบ้านจะบกครับมื้อนี้บ่าวหน่องมาขอโชค งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกครับผม เลขธูป เห็นเห็นจุดไว้ครับ ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ เก้าศูนย์เจ็ด เลขงามครับเดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้บ่าวหน่องจุดขอปู่ได้ตัวใดแล้วก็มาลุ้นเลขเซียมซี่กันครับ ปู่ครับบ่าวหน่องจะเขย่าเซียมซี่ใหม่หนึ่งเด้อปู่ ขอให้มาเลขล่างก็ได้หรือมาตรงกับเลขบนก็ได้เด้อปู่เด้องวดวันที่สิบเอ็ดตุลาหกหกไปสิบหก สิบหกธันวาหกหกว่าซั่นโอ้ย สิบเอ็ดตุลาหกหก จะมาลุ้นนำกันครับ ตกไก่เลย เลขงามครับ งวดที่แล้ว เก้าหนึ่ง กับเก้าเจ็ด เลขเซียมซี่ หลวงปู่สวงครับ เก้าสามครับ เก้าสาม เก้าสามครับ เก้าสามเลขงามครับผมตรงกับเลขทะเบียนเอเลขที่บ้านบ่าวหนองเลยเก้าสิบสาม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกครับผม หลวงปู่สวงกระท่อมสูงบ้านจะบกครับ ปู่ครับมื้อนี้ผมบ่าวหน่อง จะมาขอโชคกับปู่ งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหก ขอให้ปู่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสุขผู้สุขคนเด้อปู่เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่จ่ายบ่ขาดมือเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จไผคิดเฮ็ดหยังไว้ก็ ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปโดยดีเด้อปู่เด้อสาธุสาธุเลขธูปมื้อนี้ สิเป็นตัวใด เลขเซียมซีสิเป็นตัวใดก็ให้มีโชค ในงวดนี้เด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ เลขธูปนี้ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกธันวาคมปู่ก่อนสิ้นปีให้ได้รับโชคก่อนไง ให้ได้มีเงินใช้ในปีหน้าเด้อปู่เด้อสาธุสาธุให้ลูกหลานได้จับเงินหมื่นเงินแสนเด้อปู่สาธุ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวแรกครับผมงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกครับผมบ่าวหน่องจุดขอปู่สวงกระท่อมสูงบรรจบกครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลขห้าครับผม หมายเลขห้าครับ สาธุสาธุเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ มักบ่มักตัวเลขกันลองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ สาธุสาธุบ่าวหน่องมาขอปู่ให้แล้วเนาะ ฝาเอ็มร้อยครับ แปดเจ็ดห้าครับแปดเจ็ดห้าอันนี้คือฝาเอ็มร้อยเนาะครับเนาะ ฝาเอ็มร้อยนี่ครับ คนมาจุดไว้งวดที่แล้วว่า เก้าศูนย์เจ็ดนี่ครับเก้าศูนย์เจ็ด อยากถือตรงๆแนวนี้เนาะ ลองดูนะครับเนาะงวดนี้บ่แน่ได้ครับงวดนี้บ่แน่ได้เนาะ ตัวเลข หมายเลขห้าครับเดี๋ยวมาล่อรุ่นเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามครับหลวงปู่สวงกระท่อมสูงบ้านจบกครับผม สาธุสาธุ ขอให้ทุกหลาน จงโชคดีสุผู้สุคนนะครับเนาะสาธุเลขธูป ตัวที่สองครับ เลขธูปตัวที่สองหมายเลขสี่ครับผม หมายเลขสี่บ่าวหน่องเขย่าเซียมซี่ได้เก้าสาม ตัวเดียวกันกับ หลวงปู่หมุนเลย บ่าวหน่องก็เขย่าเซียมซี่หลวงปู่หมุนก็ได้เก้าสามคือกัน ของหลวงปู่สวงบัตรจบกก็ได้เก้าสามครับ นี่ครับเลขฝาเอ็มร้อย แปดเจ็ดห้าครับแปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดห้าเนาะฝาเอ็มร้อย เลขธูปตัวที่สองหมายเลขสี่ครับห้าสี่ ห้าสี่ สิเป็นหาสี่ยังเดี๋ยวมาลุ้นกันครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาหกหกครับผมมารับโชคก่อนสิ้นปีนะครับเนาะสาธุสาธุผู้ใดคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาถูกเลขของหลวงปู่สวงสุผู้สุคนครับผมผู้ใดนับถือปู่ผู้ใดศรัทธาปู่ผู้ใดมีปู่ ไว้บูชาก็ให้ได้รับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสาธุสาธุนะเลขธูปตัวที่สามกำลังมาครับผม เดี๋ยวรอลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับ เดี๋ยวตามไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามนำกันครับ เลขธูปตัวที่สาม เป็นเลขอย่างน้อ เลขเก้าบ่เลขศูนย์หรือเลขแปด เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ งวดนี้ หลวงปู่สวงให้โชคลูกหลานคือเก่านะครับเนาะ เอาละ เอาละเอาละ เริ่มชัดเจนมาครับดูให้จบแล้ว ทุกคนจะพบโชคนะครับดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค ชัดเจนครับ เริ่มชัดเจนเข้ามาแล้ว สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ เลขธูปตัวที่สามหมายเลข หกครับผม หมายเลขหก ห้า สี่หก ห้าสี่หกหรือห้า สี่เก้าก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหนองสิแปลตัวเลขให้นะครับสาธุสาธุเลขเซมซี่บ่าวหนองเขย่าได้ เก้าสาม เก้าสามนะครับเนาะ เลขธูปห้าสี่หกครับผม เดี๋ยวไป แล้วก็มารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคนสาธุสาธุหลวงปู่สวง บ้านจบกครับผม ห้าสี่หก ฝาเอ็มร้อยแปดเจ็ดห้าแล้วก็เซมซี่เก้าสิบสามครับผม สาธุสาธุปู่เอ้ยให้ลูกหลานได้มีกินมีใส่บ่ขาดมือให้ได้รับโชคก่อนใหญ่ ก่อนปีใหม่เด้อปู่เด้อสาธุสาธุ สวัสดีครับ